รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นเยอะมากเลยครับ หน้าเรียวเล็กลงขึ้นเยอะเลยครับ เพื่อนๆชอบล้อชอบทักว่ากรามใหญ่อะครับ ชื่อนายชินวัฒน์สดใส อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มาจากอุดรธานีครับ เพื่อนกับคนรอบข้างครับ เขาชอบถามว่าทำไมถึงกรามใหญ่ได้จากกรรมพันธุ์หรือว่ามาจากอะไรครับ ก็เลยอยากตัดกรามแก้ปัญหานี้ครับ ผมเอาเคสรีวิวจากที่นี่ไปเปรียบเทียบจากที่อื่น รู้สึกว่าที่นี่ตัดได้ใหญ่กว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่าที่อื่นครับ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและผู้ดูแลดูแลดีมากครับ สำหรับใครนะครับที่คิดว่าจะตัดกรามก็ขอแนะนำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับ เพราะว่าที่นี่ดูแลดีมากครับ แล้วก็หลังการผ่าตัดพี่เขาทักหาทักถามตลอดครับว่าอาการของเราเป็นยังไงบ้าง ดูแลดีมากเลยครับ ศัลยกรรมดีมีคุณภาพต้องที่เลอลักษณ์นะครับ